TNB เปิดตัวยิ่งใหญ่ อนันตจักรวาลทานลูเซีย ประกาศตัวเป็นศูนย์รวมแห่งเหล่าจักรวาลเมตาเวิร์สแห่งความสุขนิรันดร์ของโลก พร้อมนำพาธุรกิจบันเทิงเข้าสู่ธุรกิจโลกเสมือนอย่างเต็มตัว บริษัท TNB Media Global ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตซีรีส์แอนิเมชันและคอนเทนต์ เพื่อความบันเทิงชั้นนำของประเทศไทย จัดงาน The Universe of Happiness เปิดตัวโครงการใหญ่ศูนย์รวมแห่งเมตาเวิร์สทานลูเซีย ภายใต้คอนเซปต์ Infinite Universe of Interconnected Metaverse ซึ่งเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีล้ำหน้าของโลกอย่าง Web3 มาใช้เพื่อพัฒนา Translucia ให้เป็นแพลตฟอร์มใหญ่รองรับ Metaverse จำนวนมหาศาล ให้เข้ามาอยู่ร่วมกัน และสามารถเชื่อมต่อถึงกันทั้งหมดได้อย่างไร้รอยต่อ พร้อมนำพาธุรกิจบันเทิงของ TNB เข้าสู่ธุรกิจโลกเสมือนอย่างเต็มตัว ในยุคเทคโนโลยีแห่งอนาคต เพื่อก้าวสู่ความเป็นผู้นำด้านธุรกิจบันเทิงระดับโลกค่ะ
ครับวันนี้ เป็นวันที่พิเศษมากนะครับ เพราะว่า TNB Media Global จะได้ เสนอProject Metaverse ของเราที่ชื่อว่า Translucia นะครับ แล้วก็ นอกจาก Translucia แล้ว TNB เนี่ยก็ได้ สร้างผลงานออกมาหลายเรื่องที่เราก็จะมาแชร์วันนี้ด้วยนะครับ
มันจะมีความยิ่งใหญ่อลังการสำหรับโปรเจกต์นี้ยังไง ความยิ่งใหญ่ของโปรเจกต์เนี้ยค่ะ
อ๋อ ยิ่งใหญ่มากเลยครับ เพราะว่า Translucia เนี่ยเราเห็นว่าเป็นโอกาสที่เราจะเปลี่ยนentertainment industry ได้นะครับ โดยเฉพาะของ TNB นี่จะเป็น tool set ใหม่ของเรา เพราะว่านอกจากสร้างหนังสร้าง ละคร animation อะไรแล้วนะครับ เราสร้างexperience ภายใน Metaverse ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Metaverse เนี่ยให้โอกาสที่ว่าคนมาร่วมเล่าเรื่องกับเรานะครับ เลยเราไม่ต้องเป็น storyteller คนเดียวนะครับ เลยอันนี้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากครับ
คิดว่าจะเป็นการขับเคลื่อนแบบวงการบันเทิงของบ้านเรา
เราก็หวังนะครับ เพราะว่า สิ่งที่เราสร้างกับ Translucia เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มที่คนเข้ามาร่วมสร้างnarrative character อะไรที่ creative ได้หมดเลยนะครับ เลยแค่เป็นแพลตฟอร์มเป็นโลกเราก็จะมีโลกของเราเองนะครับ ที่เราสร้างที่ชื่อว่า Idealias หรือว่าMetaria เป็น experience ทุกแบบเนี่ยนะครับ แต่ว่าใครที่อยากเข้ามาร่วมก็สร้างโลกของเขาเองได้ครับ
อย่างงานในวันนี้ก็จะเป็นเนรมิตเป็นโลกของ แอนิเมชัน
ของ Metaria เนี่ยนะครับจะเป็นโลกที่เป็น IP หรือว่า intellectual property ของ TNB หมดนะครับ แต่ว่า Translucia เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่คุณต้อมอธิบายได้นะครับ
ก็จะเป็นได้ไหม
จริงๆต้องขออนุญาตก่อนว่า Entertainment เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอยู่ด้วย ด้วยตลอดเวลานะครับตอนนี้การที่เราจะเอา entertainment เนี่ยไปสร้าง experience ใหม่ๆให้กับหลากหลายธุรกิจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำได้แน่นอนคราวนี้ การที่เราใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันจะเป็นโอกาสนะครับในการที่เราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะครับในการที่เราจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาผสมผสานกับ entertainment ซึ่งเป็นเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆเข้ามารวมกันแล้วก็เกิดแพลตฟอร์มใหม่ๆนะครับที่จะเปิดโอกาสให้ผู้คนเข้ามานะครับในการที่จะมาหาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับเข้ามาการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็เกิดพื้นที่ต่างๆมากมาย
ค่ะ
คนจะสามารถเข้าถึงเข้าร่วมได้ยังไง
จริงๆแล้วในแพลตฟอร์มของ Translucia เนี่ยเรามีความตั้งใจที่จะเปิดตัววันนี้เนี่ยเพื่อที่จะรองรับในการที่จะเปิดโอกาสกับ partner นะครับที่จะเข้ามาร่วมกันนะครับในการสร้างรูปแบบประสบการณ์ต่างๆหลากหลายธุรกิจนะครับทั้งนี้เนี่ยเราตั้งใจที่ Translucia เนี่ยจะให้มีการเปิดตัวภายในปี 2025 นะครับแต่ในระหว่างนี้แน่นอนนะครับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเราจะเริ่มมีการเปิดตัวอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับที่จะสามารถ connect กับผู้คนทุกๆคนนะครับเพื่อให้เอาสิ่งเหล่านี้เป็นตัวที่จะเปิดการเริ่มที่จะให้ทุกคนได้เริ่มสัมผัสและได้ทดลองและได้คุ้นเคยกับการที่เราจะเข้าสู่โลกของเทคโนโลยี
อะไรอยากจะเสริม
จริงๆผมคิดว่าทุกๆคนต่างมี imagination มีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์ เลยอยาก ให้ Translucia เป็นแพลตฟอร์มที่ รวบรวมจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคนมาผนวกกับเทคโนโลยีต่างๆนวัตกรรมต่างๆที่วันนี้ก้าวกระโดดไปอย่างรวดเร็วมากๆมาร่วมกันสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นภายในโลกจริงนะครับเพราะฉะนั้น Translucia เนี่ยเรามีเป้าหมาย ultimate goal ก็คือสิ่งนี้การนำจินตนาการบวกกับเทคโนโลยีมารวมกันเพื่อสร้างสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้น
คุณเป็นยังไงบ้างคะได้มาร่วมพิธี
ในฐานะแสดงมันเปิดพื้นที่อะไรให้กับเราบ้าง
ก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่มากๆเนาะแล้วก็มันเหมือนกับว่าปกติแล้วเราจะไปเฉพาะพวก line up ซีรีส์หรือหนังเนาะแต่ว่าวันนี้มันเหมือนกับว่าหลายๆอย่างเลยมารวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นอย่างที่คุณต้าบอกไปเรื่องแอนิเมชันเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็เรื่องตัวผลงานที่ผมจะได้มีโอกาสได้โชว์ให้ทุกคนเห็น
เป็นการเปิดพื้นที่การทำงานของเราได้ด้วย
ใช่อ๋อนี่หมายถึง Translucia อ๋อคือผมมองว่าการที่มี Metaverse เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับเพราะว่าเหมือนกับ ถ้าเราคิดง่ายๆคือสมัยก่อนถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยมันก็ถึงมันจะเป็นสิ่งใหม่ที่คนยังไม่คุ้นชินแต่ว่ามันก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่ามันเป็นพื้นที่ไร้ขีดจำกัดจริงๆที่ทำให้
ค่ะ
ทุกคนสามารถมาแชร์พื้นที่ครีเอทีฟของตัวเองได้เนาะ
ใจไปตาม แล้ว B1 B2
แล้วซึ่ง Metaverse เนี่ยมันเป็น
B1 B2
ในแนวมองผมนะ Metaverse มันเหมือนกับอินเทอร์เน็ตพื้นที่อินเทอร์เน็ตไร้ขีดจำกัดที่เราสามารถเอาตัวเราเข้าไปในโลกนั้นได้ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ล้ำมาก
ก็ ถึง B2
ส่วนตัวเราสนใจในด้านนี้อยู่แล้ว
ผมสนใจในเทคโนโลยีอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วครับเพราะผมรู้สึกว่าเทคโนโลยีทุกอย่างเนี่ยทำให้ทุกๆคนเราทุกคนมีชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
วันนี้ ก็ทางกองอยากฝากอะไรไหมคะ
ค่ะ ก็สำหรับในงานวันนี้นะคะทาง TNB ค่ะ ทาง TNB ค่ะ เราได้เปิดตัวโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ก็คือ Translucia นะคะ นอกจากนี้แล้วเรายังมีไฮไลท์ของแต่ละโปรเจกต์อะค่ะ มาโชว์ในงานในวันนี้ด้วยค่ะ
อยากฝากถึงประชาชนที่อาจจะสนใจ
ค่ะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ ได้ติดตามผลงานของ TNB
ค่ะ
หลังจากวันนี้เราจะทยอยปล่อยโปรเจกต์แล้วก็ผลงานทุกอย่างนะคะ ที่เราจะเปิดตัวในวันนี้ค่ะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ฝากผลงานของ TNB Media Global ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ